นี้ <coughs> นอกจากเป็นวันพุธ
เออ
ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วเชื่อเลยว่าคำถามยอดฮิตของวันวาเลนไทน์ถามกันเยอะไม่รู้คุณสองคนโดนถามหรือเปล่า
เออ ค่ะ อืม ว่าว่า
ค่ะ
กุมภาเนี้ยมีคนกุมหัวใจยัง
โอ๊
อา
เออเชื่อว่าหลายคนเนี่ยโดนคำถามนี้กันมาเยอะเลยรวมไปถึงในโซเชียลคุณผู้ชม
ย ค่ะ ค่ะ
วาเลนไทน์แรกจะมีคู่ไหนกันบ้างของคู่รักดาราในปีนี้มาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมขาเลดี้ปรางแล้วก็โอบนี
อืม
โอ้โ
่
ว้
มีคน
ฮ
าว
กุมหัวใจกุมมือกันแล้วนะจ๊ะพาไปดูความมานะมานีปิติชูใจของเขาหน่อยของตาโอบเขาคุณผู้ชมนั่งต่อเลโก้ไม่ใช่ว่านั่งต่อของเล่นนะคือต่อเล
เออ ชูใจ <laughs>
อุ๊ยเป็นรูปกุหลาบเหรอ?
โก้เป็นช่อดอกกุหลาบคุณผู้ชม
โอ้น่ารัก
ให้กับสาวสวยเลดี้ปรางแล้วเขาออกสื่อกันมาสักพักแล้วอย่างที่รู้กันเนาะว่าวาเลนไทน์เนี่ยมีนัดแล้วนะแล้วก็วาเลนไทน์เนี่ยจีบไม่ได้แล้วเออแต่มันก็ยังลุ้นอยู่ไงคุณผู้ชมว่าเออคู่เนี้ยมันปีแรกของทั้งคู่แล้วจะหวานกันเบอร์ไหนปรากฏว่าหวานเบอร์นี้แหละค่ะนั่งต่อเลโก้กุหลาบให้กันและกันนะจ๊ะแล้วก็สังเกตนะจังหวะยื่นดีๆคุณผู้ชมดูดีๆนะ
สวยจัง เออ อืม อืม ๆ ดู ๆ ๆ
เขาแบบว่ามีแบบ touch your hand เอ้ยแตะมือกันด้วย
เฮ้ย
มันเป็นคลิปใช่ไหม?
อ่ะ กรี๊ดสิคะรออะไรอ่ะเออและไอ้แบบเลโกงเลโก้เนี่ยมันเก็บได้ตลอดปีตลอดไป
เออ ค
ใช่
รักเราไม่มี
่ะ
Forever
วันเหี่ยวเฉาเอ
เจ๋
อ
ง
ไปต่อกันที่คู่หวานย่านพระรามสี่กันบ้างค่ะรถติดแต่ว่าสู้อยู่เออ
เออ
เจมมาแล้วก็พายรินลดาวาเลนไทน์ก็สองเราเรียบๆง่ายๆตามสไตล์คู่นี้
แต่น่ารักนะ
ดินเนอร์อาหารเกาหลีคุณผู้ชม
เออ
พร้อมด้วยคู่กุหลาบแดงแทนความรักให้เธอนี่แล้วผู้หญิงเราเวลาได้กุหลาบช่อโตๆเนี่ย
เออ อืม ค่ะ
แววตารอยยิ้มมันแบบมันมาเต็มมัน
เนาะมันสดชื่นมากเลยอะ
มันแฮปปี
สดชื่นเออ
เออ
มาต่อกันอีกคู่คู่นี้ก็ฮือฮามาสักระยะและน้องวิววรรณรสแล้วก็แม็กวีรคณีตนั่นเองค่ะ
โอ้โฮนี่หวานมาก
อืม
คู่นี้ชอบลงรูป location เดียวกันแต่ว่าเป็นรูปเดี่ยวๆใช่ไหมแ
เออ อา
ค่ะ
ต่มาวาเลนไทน์ฉันก็ grand opening ไปเลยจ้า
นี
ลงที่เดี่ ยวกันให้รู้ว่ามาด้วยกันรวมไปถึงรูปแบบว่าสบตาปิ๊งปิ๊งปังปังโอบนิดจับหน่อยอุ้ยน่ารักคุณผู้ชมเอ้ยรูปคู่งานสายตาบอกเลยว่าไม่ไหวอ่ะอุ้ยรูปนี้ดีจังเลยอ่ะ
อุ๊ยน่ารักเนาะ อืม เอ
เอ
น่ารักเนาะ
อเนาะ ๆ น่ารัก ๆเนาะ
อ
มาเติมความหวานกันต่อที่คู่ของแม่แอฟนนกุลที่หลายคนรออยู่ว่าจะเปิดตัวกันยังไงเด้เป็นไงสองช่อไปเลยเออ
ค่ะ เออ
นี่แหละค่ะฉลองวาเลนไทน์กันแบบว่าไปไหนไปกันเราไปด้วยกันสามคน
อืม ดีดีดี
น้องปีใหม่ตามติดมาด้วยค่ะน้องปีใหม่ก็น่ารักพี่นนท์เขาก็ให้ช่อดอกไม้ด้วยคุณผู้ชมอบอุ่นแบบสุดๆเลย
ค่ะ เออ หวานจัง
แต่ใดๆคู่นี้บอกเลยว่าเขาพยายามมีคอนเทนต์กันอยู่
ค่ะ
คือนนกุลเนี่ยจะทำคอนเทนต์แบบว่าคุณ get ไหมในใน TikTok เคยเห็น
อาให้
อาอา
ไหมแบบว่าเธอเธอดมเสื้อเราหน่อยสิว่าเสื้อเราเหม็นหรือเปล่า
เออๆ อ๋อแล้วก็แอบจุ๊บ แอบ
เอ
เอออันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นคอนเทนต์
จุ๊บ
อ
คู่อื่นเขาจะเป็นอย่างนี้ผู้หญิงเข้าไปดมเสื้อแล้วผู้ชายจะจุ๊บเหม่งใช่ไหม
ค่ะ เออ
แต่ด้วยความแม่แอฟ
เออ
<chuckles>
แม่แอฟไม่ get ค่ะนนกุลถามว่าเสื้อผมเหม็นไหมแม่แอฟบอกว่าก็ไม่เหม็นนะแต่ไม่ดมด้วยนะ
ค่ะ เออ
ใช่
ไม่เอาหน้าไปใกล้ๆ
เออ ๆ มองงงๆ
ไม่เหม็นนะแล้วก็ยื่นยื่นอะไรให้ยื่นน้ำหอมแอฟมีน้ำหอมนะเออจกันคอนเทนต์ที่หวังไว้คุณผู้ชมเอ้ยเอ็นดูคน
ว้า
เออ
ข้างๆไม่เข้าใจสักทีเนี่ยคุณผู้ชมดู
ได้แต่ยิ้มเขินน่ะ
คุณผู้ชมดูแม่แอฟพยายามหาน้ำหอมให้แล้วดูนนกุลยิ้มแห้งแล้วนะ
เออ
เหม็น
เออ
ยิ้มแห้งแล้วไม่เป็นไรนนกุลวาเลนไทน์ปีหน้ารอลุ้นใหม่เออ
เหรอเอาน้ำหอม
เออ
เออ
เอาปิดท้ายด้วยคู่ของนิวเคลียร์ที่เปิดตัวคุณบ๊อบบี้เปิดตัวปุ๊บฉลองวาเลนไทน์แรกปั๊บเลยคมเข้มนะคะคนนี้
โอ้ยหล่อจัง
เช่นเดียวกันเลยกับนี่หนุ่มคนนี้กวางเอบีนอร์มอลแล้วก็น้องเพลงกวิตาค่ะฉลองวาเลนไทน์แรกกันด้วยนะคุณผู้ชมพร้อมด้วยกุหลาบแดงช่อโตสะใจดียินดีกับทุกความรักของทุกคู่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ อืม
Happy
เย้
Valentine's Day นะคะ